ครับ สวัสดีครับ พบกับครูเป่าอีกแล้วนะครับ ในช่อง Glory Music Studio นะครับ วันนี้สอนเล่นเพลงนมัสการนะครับ จะมาสอนในเพลงข้าเข้ามานมัสการนะครับ Here I am to worship นะครับของ Hillsong นะครับ อันนี้เพลงนี้นะครับก็เป็นเพลงที่อยู่ใน Key E อีกแล้ว เดี๋ยวจะแนบลิงก์ในการฝึกเปลี่ยนคอร์ดใน Key E นะครับ Key E เนี่ยก็จะเป็นคีย์หนึ่งที่เราเรียนท้ายๆเลยนะครับ ก็ปกติจะสอนอยู่ ห้า คีย์นะครับ เราเริ่มเล่นกีตาร์จากคีย์ G ใช่ไหมครับ คีย์ C นะครับ คีย์ D คีย์ A แล้วก็คีย์ E นะครับ ก็เป็น ห้า คีย์ที่เราต้องไปฝึกให้คล่องเนาะ ถ้ายังไม่ได้ยังไงเนี่ยไปฝึกการเปลี่ยนคอร์ดคีย์ E ให้คล่องก่อนนะครับเพลงนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ สาม ท่อนหลักๆนะครับ มีท่อน verse ท่อน chorus นะครับ แล้วก็ท่อน bridge นะครับ ถ้าเราแบ่งการจำคอร์ดเป็นแบบนี้มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ พอเราเปลี่ยนได้คล่องเนี่ยแล้วเราค่อยไปไปฝึกเนื้อร้องนะครับโอเค ทีนี้เรามาดูมันก็จะมีสอง pattern ที่ผสมกันนะครับ ก็คือเป็น pattern เพลงช้า ลง ลง แต่ว่ามันจะมีบางท่อนที่เป็นครึ่งห้องนะครับ เราก็ดีดเป็นลงอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างจาก intro นะครับ ก็ใช้สอง pattern นี้ แล้วก็ใน key E ใช้ทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่คอร์ด E F sharp minor G sharp minor A B C sharp minor สอนรายละเอียดไว้ในลิงก์ที่แนบมาให้อยู่แล้วนะครับ ไปลองกดดูด้วยนะครับผม โอเค ทีนี้มาดูในตัวเพลงกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อันนี้ metronome เนี่ยผมก็ตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ หกสิบแปด นะครับ ความเร็วก็เป็นเพลงช้าเนาะไม่เร็วมากนะครับ มาดูตั้งแต่ intro เลยนะครับ intro ก็ใช้คอร์ดชุดเดียวกับท่อน verse นะครับอ่าทีนี้ verse เนี่ยมันก็จะเล่นเหมือนกับเล่นตัว intro นี่นะครับสองรอบ แต่ว่ามันจะเพิ่มตัว A ไปช่วงท้ายไว้นิดหนึ่งนะครับอ่าโอเค intro นะครับ ลองดูพร้อมกันเนาะ one two three one อ่าแล้วก็ร้องขึ้นมานะครับ เหมือนเดิมเลยครับ เหมือน intro เลย ดูดความสว่างพระองค์เข้ามาในความมืดทรงเปิดดวงตาให้ข้าเห็น ความงามที่ทำให้ใจข้ารักพระเยซูหวังจะได้อยู่กับพระองค์ แล้วก็มี A ห้องหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปท่อนฮุกนะข้าเข้ามานมัสการข้าเข้ามาเพื่อก้มกราบข้ามาร้องว่าพระองค์เป็นพระเจ้า เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง องค์ทรงงดงามสง่าสมควรรับคำบูชาพระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตข้า แล้วก็เอห้องหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ไปที่ verse สองนะครับ verse สองก็เล่นคอร์ดชุดเดียวกับ verse หนึ่งเลยเมื่อกี้ร้องไปด้วยเนี่ยเพื่อจะง่ายในการที่แบบว่าฝึกซ้อมไปด้วยนะครับทีนี้ไปดูท่อน bridge นะครับท่อน bridge เนี่ยก็จะเป็นคอร์ด B G sharp minor แล้วก็ A นะครับอ่า ท่อน bridge นะครับอ่า one two three ไป วันรู้ ทุกทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บนกางเขนไม่มีวันรู้ทุกทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บนกางเขน นะครับก็จะมีคอร์ดอยู่สามชุดสี่ชุดหลักๆนะครับสามหรือสี่นี่แหละนะครับที่ที่จะสลับสลับอยู่เพราะว่าท่อน verse แล้วก็ท่อนคอรัสนะครับแล้วก็ท่อน bridge นะครับท่อน bridge ก็จะคอร์ดวนๆซ้ำๆอยู่แบบนี้เพลงนี้ก็ถือว่าไม่ยากมากนะครับแต่ก็อาจจะเยอะนิดนึงแต่ว่าลองซ้อมกันดูนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่ผมว่าก็เป็นเพลงที่ยังคงใช้ในการนมัสการอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับเพลงนี้ก็นานแล้วเหมือนกันแต่ว่าเป็นเพลงที่ความหมายที่ดีนะครับก็ลองไปฝึกกันดูนะครับในในคอร์ดที่ให้แล้วก็อาจจะฝึกแยกแต่คอร์ดแล้วให้ผมร้องไปแบบเมื่อกี้ก็ได้แล้วก็แยกไปเป็นท่อนๆนะครับก็ยังไงก็ลองดูนะครับแล้วก็ติดไม่ได้ตรงไหนยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับอยากให้สอนเพลงนมัสการอะไรก็บอกมาได้นะครับสำหรับการเล่นกีตาร์เพื่อการนมัสการนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรนะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามแล้วก็ Subscribe นะครับผม